ก็ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้ ไอ้งานสอดแจงเด้ เดี๋ยวของนอนมืดขึ้นเนาะ
อืมหนูนอนดึก สวัสดีน้องไผ่
ไปล่ะ
บอยครับน้องไผ่เอื้อยตาฮักแท้
ไป
คุณนายสายโหด
เอ้า
ชื่อเฟซ
เอ้ยข่อยอยู่อุบลตัวนี่ใช่ พี่สาวพี่สาวพี่นี่แหละที่อุบล
สวัสดีค่ะ
อยากจะเปลี่ยนซื้อเฟซอีกแล้ว
เอา
สู้ๆครับ คันเฮ็ดท่านี่ก็สิว่าข่อยโบราณเนาะ
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่พูดวันนั้นไง
พี่ทำอย่างนี้เหอะ
เอามันทำไม่ได้แล้วเหรอ
แต่เก้าเหรอเนาะ
เขามันก็ได้ พอเขาใส่ อี พี อ่ะมันก็สิมาสับสนกับบันที
ฝากทุกคนช่วยให้กำลังใจด้วยนะคะ กับหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็แอนอรดีนะคะ ฝากให้กำลังใจ ทีมงานแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ ก็บ่มีหยังสิให้ดอกพี่น้องนอกจากความ นอกจากรอยยิ้มเสียงเพลงเสียงล่ำจังสิแหม่
ตลกแบบตลกทำคะแนน
เอ้ยตลกหนูชอบนะ
ปีนี้ตลกใจเกินร้อยแบบทำคะแนนทำคะแนนแบบทำให้ผมรู้สึกดีบ่บ่บ่ได้หมายถึงว่าคะแนนที่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีความมั่นใจกับทีมตลก ในส่วนที่ผมเป็น เป็นหัวหน้าทีมเนาะ ผมมีความมั่นใจมากขอบขอบคุณทีมตลกด้วยนะครับเพราะว่าไปแสดงที่ไหนก็พี่น้องหัวพี่น้องมวลพี่น้องมีความสุขมันได้ยินเสียงเฮจังซี่แหม
อ่าน อ่านคอมเมนต์นี้หน่อย
ใคร ทำไมบอสมีแฟนสวยจังขอบคุณครับ
เออนั่น เออ
แม่ข่อยที่ไหนแม่ข่อย
<laughs>
แม่ข่อยอยู่สุรินทร์
รอในกลุ่มแล้ว ขอบคุณนะคะ
เอ่อเพราะว่าพี่น้องสิหัวได้ม่วนก็ทีมตลกมันขึ้นเจซี่แบบคือ คือออกไปย้ำไหนคนกับหัวย้ำ
ได้เบิ่งเลยเป็นแอนได้เบิ่งขึ้นเนี่ย
<laughs> ได้เบิ่งอยู่บ่ โอ้แบบแบบ <laughs> บ่ คิดได้ยังไงวะแต่ตะกี้กับบ่มีบอยสิริชัยเด้อ่าเครื่องรัก
แล้วยายจะเกตคือบ่คะ เฮ็ดอายคือบ่คะหัวไปก็ว่าเป็น
วันนี้ยังมึงเป็นแอนนะแม่แม่
เย็นนี้นั่งรถตู้ไปกับแอนไหม
ไปครับผม ให้ไปด้วยหน่อยพี่เติมน้ำมันช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวค่าน้ำมันพี่พี่จ่ายก็ได้
พี่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
พี่น้องข่อยตกข่อยอาศัยเพิ่นเนาะครับเพิ่นวางไหนเขาก็วางสั่นล่ะ
นอกจากค่าน้ำมันแล้วพี่ต้องเลี้ยงข้าวด้วยไงประเด็น สวัสดีค่ะน้องทั้งสองคนชอบดูย้อนหลัง ลองลองดูสดๆดูนะคะ พี่วิทย์ มัน จะคนละวันคนละความรู้สึกเลยดิ
ไม่พี่ๆบางคนคือ ตรงช่วงเวลาทำงาน บางคนเพิ่นเป็นพยาบาล
อีทีค่ะบอสมัน
เพิ่นเป็นพยาบาลเพิ่นเป็นหมอหรือเป็นแบบเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานกลางคืนกลางเสร็จเพิ่นก็ซื้อเบิ่งเพื่อจะมาดูย้อนหลัง
สู้เด้อ น้องขอเป็นแรงใจให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วมฝัน ฮู้ว่าอ้ายฮักเขา สองเฮาจึงแยกกันยาง หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง แต่ยังคือทอดบ่ เศร้า อืม